เอาเลยครับผมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft Survival สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นสองเปิดที่เก้าเหมือนคนหายใจไม่ออกเลย โอเค ไม่มีอะไรมา โอเคฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มกันนะฮะ ฟาร์มวัว ซึ่งก่อนจะไปทำฟาร์มวัวนะฮะอันนี้เป็นฟาร์ม automatic นะฮะ นี่ผมที่กำลังจะสร้างเนี่ย อ่ะอันดับแรกเตรียมอุปกรณ์ในการทำก่อนเลย แป๊บหนึ่งผมขอดูสักครู่ รั้วใช้สองนะครับผมเรามาสาม แล้วก็ป้าย ป้ายป้ายโอเค แล้วก็ป้ายห้อยนะครับผมป้ายห้อยมันทำยังไงวะ ป้ายห้อย หรือว่ามันต้องครับอันนี้หกอันเหรอ ไม่ใช่ ป้ายห้อยทำยังไงอ่ะไม่เคยทำ เออ อันนี้ไม่ใช่ทำอ๋อ ใช่ไหมแปรรูปนะครับแล้วก็โซ่เนาะไอ้ยาโซ่ทำไงอันนี้ทีนี้ ชิ้นนะฮะ วิธีในการทำโซ่ใช้เหล็กนักเก็ตแล้วก็เหล็กปกติ ดูเหล็กเราสิ เหล็กเรามีอยู่สี่ก้อนเอง แม่ คือผมไม่ได้เก็บเหล็กเลยอะว่าง่าย มีอะไรโกเลมแถวนี้ไหม ยังไม่เกิดเหรอ เอาไงดีอะ วิธีเดียว มันก็ต้องเสกวิธีเดียว มันชื่ออะไรนะ อาคาเซียคือ แฮนแฮนใช่ไหม ต้องเสกไม่งั้นไม่ได้ อาคาเซีย แล้วก็ H A N G I N G เซนนะฮะ แฮร์ริงนะฮะเอามาสองแล้วกันเผื่อว่าวางพลาดอีก อ่าเดี๋ยวผมว่าเตรียมอุปกรณ์ไว้บรรทัดนี้นะฮะ เอ่อบรรทัดที่ สองกับสามนะฮะ ต่อไปคือ button button หรือว่าปุ่มน้อยนะครับก็ทำมาทำได้เลยนะฮะ เราทำ button แล้วต่อไป ถังน้ำทั้งหมดสองถังนะฮะ แล้วก็ถังลาวาหนึ่งถังเอามาก่อนเลย น้ำเราได้อยู่แล้วส่วนลาวาเนี่ย รู้สึกว่า part ที่แล้วผมจะเห็นลาวาอยู่ที่ไหนนะ เออรู้สึกว่าจะไปทางนี้แหละ หรือเปล่าไม่รู้อะจำ เหมือนคุ้นๆอยู่อะ ไม่รู้ใช่ไหมนะ เออไม่น่าใช่ ไม่มี ลาวามีไหมเอ่ย อ๋อนี่ไอ้ยาไม่เป็นไร ฉันยังปกติดี มันกระโดดเก็บตรงนี้เลยได้ไหม อย่าหาทำ โอเค วาร์ปกลับไปยังบ้านนะ โอเคตอนนี้เราได้ถังน้ำและถังลาวามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์ต่อไปนั่นก็คืออะไรวะหน้ามองไม่เห็นเลย เออผมไม่ชัวร์ว่ามันคืออะไร ดูของเขาอยู่เนี่ย ผมไม่ชัวร์ น่าจะเตา furnace นะผมว่า หรือถ้าเรียกง่ายๆคือเตาเผานั่นแหละครับเก็บอันนี้ไปก่อนไอรอนเบนเดอร์ ผมว่ามีโอกาสเป็นเตาเผานะเอามาแปะอุ๊ยเมื่อกี้เลขเป๊ะเลย โอเค ต่อไปเป็นบล็อกปกตินะครับผม บล็อกอะไรก็ได้ ประมาณเกือบชุดหนึ่ง ผมเตรียมไปสองชุดแล้วกัน โทษทีอะ แล้วก็กระจก กระจกกี่อันอะ อ๋อโอเค ชัดละ ไม่ใช่ furnace ครับผม ไม่ใช่เตา furnace เป็น เอ่อ ใช่ observer ป่ะ เอ่อ อืม อ่า ใช่ครับผม observer วิธีในการทำ observer ก็ไม่ยาก นี่ แร่ควอตซ์เราก็มีอยู่แล้วนะครับผม โอเค อันนี้ทำได้เลยนะฮะ ไม่ต้องเสกแล้ว เอ่อ observer นะฮะ มี dropper observer observer ถูกแล้วครับ โอเค เช็คฮะ ก็ตอนต่อไป ก็คือไปนอน ฝนตกอีก โอ้โห อุปกรณ์มันเตรียมนานหน่อยนะฮะ ต่อไปคือกระจกทั้งหมดเก้านะครับ ซึ่งก็ริมน้ำมีอยู่ ใช่ไหม อ่า นี่มี แปด เก้า โอเค อ๋อ เหล็กอยู่นี่ ก็ว่าเหล็กไปไหน ไอ้ยะ อ่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาดูของอย่างอื่นกัน อุปกรณ์อย่างอื่นคือ เอ่อ บันไดนะครับผม อันต่อไป ผมขออนุญาตทุบประตูแล้วก็เปลี่ยนด้าน ไม่ใช่ อีกด้านหนึ่ง อ๋อ ต้องแปะข้างใน หนักเลย หนักเลย เออ แบบนี้แหละ ต่อไปเป็นบันไดนะครับผม ก็เอาบันไดมาเลย ไปเป็นสแลบครับผม สแลบเสร็จปุ๊บเป็นบล็อกสีดำๆหน่อย ผมไม่ ไม่ชัวร์ว่าคืออะไรอะ ข้ามไปก่อนแล้วกัน ต่อไปเป็นบันไดครับผม บันไดแล้วก็ hopper กล่องนะครับผม เออโอเค เอามาเลย อี พี หน้าผมว่าเราต้องไปหาเหล็กกันแล้วแหละ เอ่อ hopper hopper เอาเราทำกล่องก่อน เชส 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 นี่ กล่องนะฮะ แล้วก็ทำเป็น hopper hopper ใช้หนึ่ง กล่องใช้สอง หนึ่ง สอง โอเค เรียบร้อย เช็คฮะ อุปกรณ์ครบแล้ว เอ่อ ผมเปลี่ยนขวานแล้วกัน มันจะได้ไม่รกอยู่ พวก เอ่อ ไว้ก่อน โอเค ตอนนี้อุปกรณ์ครบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ยกเว้นบล็อกสีดำนะ ผมไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน ก็ตอนแรกนะครับผมหาพื้นที่ก่อน ต้องเป็นพื้นที่ที่แบบโล่งๆหน่อยนะ กว้างๆเยอะๆนะครับผม เอ่อ ผมว่าตรงนี้ได้อยู่ จะขอเคลียร์ไม้ก่อน เนี่ยผมว่าได้นะ อ่ะ วางกล่องไป อ่ะ หลังจากวางกล่องแล้วนะครับผมให้ทำการวาง hopper ซ้ายมือของกล่องนะครับผม โอเค อ๋อ เป็นบล็อกมัดครับผม ซึ่งบล็อกมัดเราก็ไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่ามันต้องไปหาในถ้ำนะครับ โอเค วางบล็อกมัดไปเลย จากนั้นวาง stone ของเขาเป็น stone brick นะ ของเราก็วางบล็อกต่อตัวขึ้นไปฮะ หนึ่งสอง จากนั้นก็ต่อรอบๆฮะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง เอ่อ หนึ่งสอง โอเค แล้วก็ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค แล้วก็ข้างหน้าด้วย หนึ่งสอง สอง ต่อไปครับผมให้ลงไปนะฮะ สักครู่ อ่ะ ลงมาข้างล่างตรงนี้แล้วก็ทำการวางนะฮะ แบบนี้ จากนั้นที่บล็อกมัดนะฮะ ให้ข้างข้างซ้าย อ่า ขึ้นไปกัน ข้างซ้ายให้วางเป็นบล็อกครับผม แล้วก็วางเป็น ถูกไหม วงกลม น่าจะถูก อ่ะ โอเค ข้างใน Observer นะครับผม ให้ใส่ลาวาเข้าไปนะฮะ อ้าว ทำไมมัน ขอดูของแป๊บนึง อ๋อ this this จำผิดซะด้วย Dispenser มันคล้ายๆกันอะ ใส่ลาวาไว้นะฮะ จากนั้นต่อบล็อกขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม โอเค แล้วก็ทำแบบนี้เลย ข้างๆให้ต่อปิดเลยฮะ ขึ้นไปอีกสามบล็อกเช่นกัน ต่อไปนะครับผม ตรงบล็อกที่เหลืออยู่นะครับผม อีกตรงนึงที่เราวางบันไดนะ ให้ทำการวางกระจกครับผม ห้ามวางผิดนะ ต่อไปข้างบนนะครับผมให้ทำการวางบันไดสองข้างแบบ แบบไหนอะ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับผม จากนั้นข้างหลังได้ทำการวางบล็อกไปเลยครับผม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เช่นกันครับ อ่ะ มันจะกลายเป็นแบบนี้ อีกหนึ่งบล็อกได้ทำการวางกระจกครับผม หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้ทำการต่อยื่นออกไปหนึ่งบล็อกทั้งซ้ายและขวานะครับผมของบันไดนะ หนึ่งบล็อก แล้วก็ตรงนี้หนึ่งบล็อก โอเค ให้วางเป็น smooth stone นะครับผม เอ้ย เป็น ไม่ใช่ stone slab เออ ให้วางเป็น slab นะฮะ แนะนำว่าให้เป็นพวกหินนะ จากนั้นครับผม ข้างหลัง slab ให้ทำการวางป้ายปกติครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ทำอะไรเนี่ยป้ายอะ โอเค ตอนนี้เราวางป้ายเรียบร้อยครับ จากนั้นซ้ายและขวาให้ทำการวางบล็อกฮะ ซ้ายและขวาของ slab นะ วางบล็อกไป ด้านนี้ก็น่าจะเช่นกันนะ อ่า ใช่ ต่อไปครับผม ข้างหน้าที่เราวางกระจกให้วางกระจกหนึ่ง สอง สาม นะครับผม ให้เป็นรูปตัวทีนะ ส่วนข้างหลังให้ทำการวางบล็อกปิดไหมครับผม ส่วนกระจกนะครับผมก็ให้วางต่อเป็น บล็อกที่นี้หนึ่งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้หนึ่ง มันจะเหลือช่องตรงกลางไว้นะครับผม แล้วก็ให้เราต่อข้างหลังขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ ทีนี้ทำการต่อปิดตรงนี้เลย ต่อทับสแลบข้างบนเลยนะ จากนั้นบล็อกตรงกลางนะครับผม มันจะพอดีแบบนี้ อ่า เป็นรูปเป็นร่างแล้ว จากนั้นนะครับผมเขาให้เราทำการเล็งบล็อกด้านล่างนะครับผม ตรงกลางคือตรงนี้ อ้าว หลังจากนั้นนะครับผมเขาให้เราทำการไปลากวัวมานะครับผม แต่ไม่ ผมมาได้เลย S P A W N underscore E G G ฝังแล้วประมาณ เอ่อ สามตัวนะครับผม ที่เขาเตรียมมาให้อะ เดี๋ยวเราค่อยผสมพันธุ์ต่อเองนะครับผม เอาวางไปหนึ่ง วางไปสอง แล้วก็วางไปสามนะครับ ตรงนี้เช่นกันนะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะฮะ หลังจากนั้นนะผมให้เราทำการวางบล็อกตรงนี้หนึ่งบล็อก แล้วก็ทำการวางรั้วครับ จากนั้นก็ทุบบล็อกด้านหลังออก จากนั้นนะผมตรงบัวนะ เขาให้เราทำการวางน้ำ ซึ่งมันจะวางยากได้แหละ ไม่ใช่ เนี่ยมันจะวางยากตรงนี้นะครับ มันต้องเล็งให้ดีๆอ่ะ อ๋อใช่ มันต้องวางข้างบนอย่างนี้ ให้วัวมันขึ้นมานะฮะ อ๋อ เราก็วางด้านล่างอะดิ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไปหนึ่งไปหนึ่ง เคลียร์ใหม่กัน เราต้องวางน้ำก่อน แล้วค่อยวางวัว อ่า แล้วก็วางน้ำตรงนี้ อ่ะ จากนั้นเราก็เสกมาใหม่ แล้วก็วางไปหนึ่ง สอง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวที่สาม หนึ่ง อาจารย์เป็นตัวเล็ก ไม่เป็นไร ผมขอดูอีกทีนี้เขาวางน้ำตรงไหน มันจะพอดีกับหนึ่งช่อง อ่า ถูกแล้วแหละ จันขึ้นมาก่อน อ่ะ จากนั้นให้ทำการทุบกระจกตรงกลางออกนะครับผม แล้วก็ทำการทุบหินตรงกลางออกได้เลยฮะ แต่ก่อนจากนั้นนะครับผมให้เราทำการวางป้ายนะฮะ เป็น เป็นป้ายแขวนบนอะ ใช่ไหมเนี่ย อ่า ใช่เป็นป้ายแขวนบนนะครับผม โอเค ตรงนี้ผมขอปิดไปเลยแล้วกันนะ หลังจากนั้นเรามาข้างข้างๆครับผม ตรงนี้นะ ให้เราทำการวางป้ายนะครับผม ซึ่งจะเป็นป้าย เอ่อ เป็นป้ายปกตินี่แหละ ให้เราทำการวางไว้ตรงนี้ฮะ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการวางปุ่ม ไว้บริเวณ เอ่อ กระจกบล็อกที่สองครับผม วางผิด ทำการวางบริเวณกระจกบล็อกที่สองนะครับ ให้ตรงกับเจ้า observer นะฮะ หลังจากที่กดแล้วลาวาจะเกิดมา ให้กดอีกรอบหนึ่งลาวาก็จะปิดนะฮะ ส่วนข้างหลังนะครับผม ส่วนที่เราไม่ได้ ไม่ได้ทำการวางอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ให้เราทำการแปะบันไดขึ้นไป ผมมีบันไดเยอะก็เลยแปะไปได้เลยนะฮะ ขึ้นมา ขึ้นมาผสมพันธุ์วัวนะฮะ ทีนี้เราก็ให้อาหารวัวได้เลย เดี๋ยวผมมาห้องน้ำอีกแล้ว มาแล้ว เอ้ย เราจะเซฟจุดวัวไว้ตรงนี้ อืม ไม่เอา เซฟไว้ด้านล่างดีกว่า แป๊บนึงนะฮะ อันนี้เล่นมือเดียว อ่ะ เซฟไว้นะครับผม อ่ะ ทีนี้กลับไปที่บ้านครับผม เป็นอะไรที่โคตรเหนื่อย ทีนี้ก็แค่เอาอาหารให้พวกมันนะฮะ แล้วก็เอาวีดมากัด นี่ระบบ ไม่เข้าใจว่าสมัย สมัยนี้ เอ็น พี ซี มันปลูกข้าวแบบ แปลกๆยัง ไม่รู้ ถังหมักปุ๋ย โอเค ได้มาสี่สิบกว่าอัน กลับไปที่ฟาร์มวัว อ่ะ แล้วก็ผสมพันธุ์ต่อได้เลยฮะ อ่ะ ทีนี้ต้องรอเวลาหน่อย คือตัวลูกจะรอดนะครับผม แต่ว่า อีกตัวหนึ่งอาจจะไม่รอด ไม่ไม่วะ อธิบายยังไงดีเนี่ย ก็คือ เจ้าตัวลูกเนี่ยนะครับผม เจ้าตัวลูกมันจะ มันจะโตขึ้นมาใช่ไหม ถ้าสมมติเรากดลาวาเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้นะ ก็คือถ้ามันโตเมื่อไหร่อ่ะ มันจะโดนสังหารทันที เพราะว่าตัวมันสูงเกินลาวา ก็คือไอเนี้ย ลูกมันสูงหนึ่งบล็อกนะครับผม ส่วนตัวปกติมันสูงกี่บล็อกล่ะ สองสามบล็อกเนี่ย ก็เรียบร้อย โดนแน่ เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้ต้องจบไว้เพียงเท่านี้กันละกัน ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับผม บาย